ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับคลิปนี้จะเป็นการเฉลยไบงาน DLTV คณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะครับเรื่องเศษส่วนแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ นะครับเป็นการลบเศษส่วนและจำนวนคละ นะครับไปดูทีละข้อกันเลยนะครับข้อที่1นะครับ แสดงวิธีหาผลบวกและตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ3ลบด้วย2เศษ3ส่วน5นะครับ เคยอธิบายไปแล้วนะครับให้ เด็กๆน่าจะจำได้ว่าถ้าเขียนอยู่ในรูปของตัวเลขตัวเดียวนะครับที่เป็นจำนวนเต็มแบบนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็คือจะอยู่ในรูปของ3ส่วน1นะครับตัวเลขที่เป็นตัวเดียวนะครับถ้าเขียนให้เป็นเศษส่วนทุกตัวจะมีส่วนคือ1นะครับเพราะนั้น3ลบ2เศษ3ส่วน5นะครับก็คือ3ส่วน1ลบด้วย2เศษ3ส่วน5นะครับเป็นจำนวนคละก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน นะครับและได้อธิบายในคลิป เฉลยแบบฝึกหัด 1.7 ไปแล้วนะครับว่าการเปลี่ยน จากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินสามารถทำได้ในการเอา ตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างไปคูณกับจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้าและไปบวกกับเศษที่อยู่ข้างบนนะครับเพราะนั้นจะได้ว่า5ไปคูณ2เป็น10บวกกับ3ก็เป็น13เพราะนั้น2เศษ3ส่วน5เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะเป็น13ส่วน5นะครับตอนนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับวิธีการง่ายๆก็คือ ทำให้ส่วนตัวนี้เป็น5โดยการนำ5มาคูณ1นะครับจะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันและย้ำเสมอว่านำเลขตัวใดมาคูณส่วนข้างล่างก็นำเลขตัวนั้นมาคูณส่วนข้างบนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนำ5มาคูณ1ข้างล่างก็ต้องนำ5มาคูณ3ข้างบนด้วย นะครับจึงจะทำให้จำนวนเศษส่วนตัวนั้นยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับเพราะนั้น3 5ได้15นะครับ1 5ได้5ลบด้วย13ส่วน5ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับ เท่ากันแล้วนะครับเพราะนั้น เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลยนะครับเพราะนั้น15ลบ13ก็จะเหลือ2ส่วนด้วย5นะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบเศษ2ส่วน5นะครับข้อที่2 5เศษ1ส่วน2ลบ3เศษ2ส่วน3นะครับ5เศษ1ส่วน2ลบ3เศษ2ส่วน3เป็นจำนวนคละทั้งคู่นะครับเพราะนั้นต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับจะได้ว่า2คูณ5เป็น10บวก1เป็น11นะครับเพราะนั้นก็จะได้11ส่วน2 3คูณ3เป็น9บวกกับ2ก็เป็น11ก็จะได้11ส่วน3นะครับตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนโดยหาจำนวนมาคูณ และวิธีการง่ายๆนะครับที่เคยบอกไปแล้วก็คือเอาตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งมาคูณสลับกันนะครับเพราะนั้นก็จะได้ว่านำ3จากฝั่งนี้มาคูณ2ฝั่งนี้นำ2ฝั่งนี้มาคูณ3ฝั่งนี้นะครับและเมื่อนำ3มาคูณ2ข้างล่างก็ต้องนำ3มาคูณ11ข้างบนด้วยเช่นเดียวกันนำ2มาคูณ3ข้างล่างก็ต้องนำ2มาคูณ11ข้างบนด้วยนะครับจึงจะทำให้จำนวน นี้กับจำนวนนี้ยังคงมีค่าเท่าเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้น11คูณ3ก็ได้33ส่วน2คูณ3ก็ได้6 12 11คูณ2ก็ได้22ส่วน3คูณ2ก็เป็น6ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับ ถูกต้องตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับเพราะนั้นก็นำตัวเศษมาลบกันได้33ลบ22นะครับก็จะเหลือ11ส่วน6นะครับซึ่งเป็นเศษเกินก็ตอบในรูปของจำนวนคละก็จะได้1เศษ5ส่วน6นะครับเพราะนั้นข้อที่2ตอบ1เศษ5ส่วน6นะครับข้อ3 3เศษ8ส่วน15ลบ2เศษ5ส่วน10นะครับเป็นจำนวนคละทั้งคู่เหมือนข้อเมื่อกี้ นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนจาก3เศษ8ส่วน15นะครับกับ2เศษ5ส่วน10ให้เป็นเศษเกินก่อนซึ่งเราได้ว่า15ไปคูณ3เป็น45 45บวก8เป็น53นะครับส่วน15 10คูณ2เป็น20 20บวก5ก็เป็น25ส่วน10นะครับเพราะนั้นจาก3เศษ8ส่วน15ลบ2เศษ5ส่วน10ก็จะกลายเป็น53ส่วน15ลบ25ส่วน10นะครับเราก็หาตัวมาคูณเพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากัน นะครับซึ่งตัวที่น้อยที่สุดที่ตัวส่วนเท่ากันก็คือเท่าไหร่ครับ คือ30นะครับโดยการนำ2มาคูณ5นะครับ2มาคูณ15และนำ3มาคูณ10จะทำให้ส่วนของมันเป็น30เหมือนกัน นะครับเมื่อนำ2มาคูณ15ข้างล่างก็ต้องนำ2มาคูณ53ข้างบนด้วย นะครับจากจำนวนนี้ นำ3มาคูณ10ข้างล่างก็ต้องนำ3มาคูณ25ข้างบนด้วยนะครับเพราะมันมาจาก25ส่วน10นะครับ53คูณ2ได้106 15 2เป็น30ลบด้วย25คูณ3ได้75 10คูณ3ก็เป็น30นะครับตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับลบกันได้หรือยัง ลบกันได้แล้วนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันก็นำตัวเศษมาลบ ตัวเศษ นะครับ106ลบ75เหลือ31ส่วน30นะครับซึ่งสามารถเขียนอยู่ในรูปของจำนวนคละก็คือ1เศษ1ส่วน30นะครับก็คือมี30ส่วน30อยู่1ตัว นะครับบวกกับ1ส่วน30มันก็เลยกลายเป็น1เศษ1ส่วน30นะครับเพราะฉะนั้นข้อ3ตอบ3ตอบ1เศษ1ส่วน30นะครับข้อที่4นะครับ4เศษ5ส่วน8ลบด้วย3เศษ3ส่วน4นะครับต้องเปลี่ยน4เศษ5ส่วน8กับ3เศษ3ส่วน4ให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับซึ่งเราจะได้ว่านำ8ไปคูณ4เป็น32 32บวก5เป็น37ส่วน8นำ4มาคูณ3ได้12 12บวก3เป็น15ส่วนด้วย4นะครับเพราะนั้นจาก4เศษ5ส่วน8ลบ3เศษ3ส่วน4ก็จะกลายเป็น37ส่วน8ลบ15ส่วน4นั่นเองนะครับต่อไปก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ นักเรียนจะพบว่า 4 กับ 8 นะครับเป็น 2 เท่านะครับสามารถเปลี่ยน 4 เป็น 8 ได้โดยการนำอะไรมาคูณ 4 ครับจึงได้ 8 นำ2มาคูณนะครับเพราะนั้นตัวข้างหน้าก็คงไว้เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไร แต่ทำตัวข้างหลังนะครับเศษส่วนข้างหลังให้มีส่วนเท่ากับตัวข้างหน้าก็คือทำให้เป็น 8 โดยการนำ2มาคูณ 4 ก็จะเท่ากับ 8 ซึ่งเมื่อนำ2มาคูณ 4 ข้างล่างนะครับย้ำก็ต้องนำ2มาคูณ 15 ข้างบนด้วยนะครับตัวนี้จะย้ำอยู่เสมอเพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าก็จะยังคงเป็น 37 ส่วน 8 อยู่เหมือนเดิมข้างหลัง 15 2 เป็น 30 4คูณ2เป็น 8 นะครับก็จะได้ 30 ส่วน 8 ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับ ตัวส่วนเป็น 8 เหมือนกันแล้วนะครับเพราะนั้นสามารถเอาตัวเศษมาลบกันได้หรือยัง ลบกันได้แล้วนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันก็จับเศษมาลบกันนะครับ37ลบ30ก็เหลือ 7 นะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบ7เศษตอบเศษ7ส่วน8นะครับนั่นคือ ใบงาน 1.8 นะครับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 1 เรื่องเศษส่วนนะครับทั้งหมด 4 ข้อนะครับใบงาน DLTV นะครับฝากเด็กๆไปลอง ทำตามนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับฝากแชร์ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปเฉลยใบงาน DLTV ในครั้งหน้านะครับจะมาเฉลยใบงานที่เท่าไหร่นะครับจะได้ แจ้งเตือนนะครับ ขึ้นมาได้ทันทีนะครับเมื่อมีการอัพคลิปใหม่ลงนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ